นี่อยากขึ้นเหรอลูก
มิมี่ ไม่ขึ้นหรอกมันเดินเล่นพวกเนี้ย
ตามพี่เล็กมาท่านเสื่องเลยตัวนั้นนางวัน
บอกว่าเสื่อง
ตอนนู้นปั่นตั้งแต่เจ็ดปีเลยนะ
แมน
ถ้าสากเขาอยู่น้ำ
บ่แมนมือกอหยาท้องเบิดหรอ
โอ้ยลูกซอง
กอหยานะ อย่า
ถ้าตามมันสมบูรณ์บนหวาน
ไปเอาช้างมาครับผม
ตามไม่รู้ว่า
เฮ้ย เฮ้ย ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ
เดี๋ยวมาแล้ว
อันนี้เอาค่ายค่ายแดงมานะค่ายแดงโอ้โห
ว่าสุนัขวิ่ง มันหมา
มาแล้วผู้จัดการ
แม่พี่วิ่งวิ่งเร็วนะลูก
เฮ้ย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 
ไปแถวยาวแน่ไม่เร็วดีหรอ
เสร็จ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 
บัวหิมะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้มี่
ลืมบัวหิมะแล้วเหรอ
ไปไหนครับ โอ้ไปด้วยไปเอาช้าง ข้างหน้าจะไปนั่งทางไหน มาดังเลยโอ้ย
มันจะมา
ชัดกว่านี้ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาขึ้น
เต็ม เต็มอัตราศึกครับ
แม่สงสารได้พี่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้
ไม่มีบัตรใจหลวงพ่อลูก
ๆขึ้นเร็ว
เอาคุยมันครับผม เหลือ
มิมี่อย่าไปกินไก่เขานะมิมี่
เออ กินไก่กินไก่เสียไว้วะ
เลิกกินหมดแล้วนะมิมี่
ไก่ยังไก่ไก่พันบ่ ไก่พันหรือไก่ยัง
ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเท่าไหร่จะไป
ไอ้นี่ท่าวิ่งมันแปลกเลย
เบรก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 ไม่ถึงชนสัก โอ้โหแดดแดดร้อนมากครับแดดร้อนมาก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่วะ
เออ
พวกนี้ประเทศขยะเต็มเลย ไอ้กีตาร์ต้อง
เอออย่าดันไรมิมี่
เราไปดีแล้ว
เขาลงกันหมดแล้ว เอ็งอย่าไปหาเกือกไอ้นี่อีกนะ
วันนี้ใหญ่แล้วพูดเนาะโอ้ยกลัวจนหวะ
ใหญ่ทำไมฮะ
เองกลัวเองไปจับช้างไม่รู้เรื่องเลย
ใหญ่ใหญ่
เออเสียวไว้
พูดเลยยับไป โอ้เป็นห่วง ไปไล่ดินใน นั่นเนาะ
เดี๋ยวได้เงินบ่
หัวตัวบ่อยคอยพูดนั่นเนาะเขาว่าเขาไปได้ไหม
กูก็ไปทางไหนแน่เนาะโอ้ยกินเกลือที่อู้อย่างไร
เสร็จเสร็จจากนี่ก็ไปอะไรนะโช ไปอุ้มบุญ เสร็จจากอุ้มบุญก็เอารถเอาเอารถมาดันดิน ชีวิตช้างช้างครับผม เต้มีโทรศัพท์ไหม เอามาดูไลฟ์สดหน่อยว่าชัดไม่ชัด
เดี๋ยวนี้เวลามันพัฒนาแล้วนะ เอง เดี๋ยวนี้เวลาพัฒนาแล้วนะ
ไหน
เขาไปอึในป่า
อ๋อ
ใช่เขาไม่อึบน
ตัดจะขาเอมี่เหรอครับโอ้เขาก็พูดตั้งแต่นานแล้วแหละครับผม ตั้งแต่สมัยเข้ามาใหม่ๆนะ เห็นว่าแต่ก่อนจะ เอ่อ มีคนมาดู จะมีคนมาซื้อไปเขมรมั้งก่อนโควิดนะครับแล้วก็ หายไป ไม่ชัดค่ะ นั่นไง
มันเบลเบล
ไหนเบลเบลเยอะปะ โอ้โห
อยู่เธอไม่
แตกมัวทัว โอเคยัง It's okay picture good ฮะ picture good
โอเคแล้วเลย It's very good
ฮะ
very good
good แล้วบ่ โอเค มี อินชาวอินเดีย บอกว่า กรุณาทำซับหน่อยนะ โอ้โห ผมเคยทำซับอยู่นะครับ พนักงาน ทำซับตามไม่ทันผมนะ เนี่ยมีคนตามมาเอาช้างทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ท่าน ระทึกมาก นะครับอยากอัดคลิปเหมือนกันนะ แต่กลัว ไม่ทัน ไม่ทันหมายความว่าแม่แม่ดูแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันกินเฮ้ย ไปเอาเลยไปเอาลำพูนไปโซ่ไป
เจอช้างป่า
ไปไปไปลำพูนเลยนู่นน่ะ
ตื่นเต้นจัง
ไปลำพูนไป นั่นน่ะ
รอบรักเอออันนี้มาฆ่าเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ฆ่าพูดไป
วางแผนฆ่าเขาใช่ไหม
เออ แม่แม่เดินกันระวังระวังนะระวังเล็บแมว ลวดหนามขูดนะครับระวังนะ
เราเจอช้างป่า
เฮ้ย ดูเห็นไหม โซ่นี่ไม่มี ยังชัดอยู่ไหมโซ่ อืมไหน
เราเจอช้างป่า
ไหนดูสิ
อยู่ในป่าแล้วดูแบบ
อุ้ย ไม่เท่าไหร่วะ อู้ขนาดเจ็ดร้อยสี่สิบยังไม่ชัดเลย เดี๋ยวรูดการ์ดใหม่ก่อน เอา ดูใหม่สิ นี่อันนี้
เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมครับ เอาห้าร้อยนี่ไปอยู่ตรงไหนกัน ฮะ <laughs> ไปอยู่ตรงไหนกันนี่ ท้องป่องกลับบ้านเลย นี่หรือเปล่าสุภาษิตเขาบอกหนีตามผู้ชาย เนี่ยนะครับนี่เป็นกลิ่นอายของ การเลี้ยงช้างแบบ สมัยก่อนเลยนะอุ้ยโซ่โซ่มันมีต้นอันนี้ด้วย
เจ๊แต่เจ๊ก็ดูเป็นก้อนดีนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อือเจ๊อือช้างเชือกอื่น เนี่ยโซ่ดู มันเหมือนต้นต้นอะไรเนี่ยเหมือนต้นในพวก
ต้นไม้
ต้นสังหรือเปล่า
ต้นงิ้วหรือเปล่า
ต้นงิ้ว
อันนี้ทับทิม
ตอนนี้มาตามช้างกลับบ้านประมาณห้าร้อยท่านครับ โอ้โห ลำพูนอยู่ไหน
เจ๊เจ๊เจ๊
ลำพูนอยู่ไหน จะเดินลากโซ่ไปเลยบ่
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊หันมา
เจ๊บอก ถ้าเจ๊เดินกลับไปนี่ขาแข็งเลยนะ
เจ๊หันมา
ลากโซ่กลับไป นี่ไงโซ่ อันนี้ก็โซ่เหมือนกันนะครับ
อ๋อโซ่ยาวถึงนู่น
โอ้โซ่ยาวถึงนู่นแหละ หกร้อยแล้ว โอเคโอเค นาทีระทึก ตามช้างหนีเข้าป่ากลับบ้าน เอาดูดูครับเรารู้ว่าเจ๊จะแรงเยอะขนาดไหน ลากโซ่กลับไปได้ไหมเขาฉลาดนะเขาใช้มือดึงโซ่เอา นี่เจ๊น่ะ นี่ครับ อย่างนี้เลย แต่ก่อนเนี่ยผูกอยู่อย่างเงี้ยไพบูลย์ก็ผูกกับต้นไม้เนี่ยแหละ แล้ว หกโมงตีห้าผมก็มาเอา เอาไปล้างน้ำให้คุณตาดูครับเนี่ยผมเคยลองเหยียบนะ หัวทิ่มเลยนะครับ ลองเหยียบดูหัวทิ่มเลยครับ ด้วยความเป็นเด็กก็มันจะมันจะแรงขนาดไหน
เขาอยากเห็นอ่ะ
ไม่เอา นี่ไงอื้อมา อันนี้คืออื้ออื้อเจ้ ก็เหลวๆอยู่นะครับ อื้อเจ้ก็เหลวๆอยู่ สาวเป็นสาวเป็น บอบอสาวเป็น ครับโซ่กำลังเลื่อนๆอยู่นะเหยียบปุ๊บหัวทิ่มมับหัวล้อกันเองครับ ทุกทุกเย็นอะประมาณห้าโมงเย็นเขาจะเลิกงานเนาะ ผมก็ จะ ใส่โซ่ช้าง แล้วก็ลากไป ลากไปที่ผูกอย่างเงี้ยแหละ นะฮะ ลากไปที่ผูก ของไพบูลย์ผูกถามว่าไกลไหมก็ประมาณนี้ไปถึงบ้านนะครับเท่าที่ขี่รถมา
ถอดเหรอ
ไม่ไม่ถอดเพราะว่าเอาโซ่ไว้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็โดนขโมย ดูครับแล้วก็ฟาดโซ่ขึ้นหลัง นี่ เนาะ ไม่มีเวียกไม่มีงานก็พาช้างไปผูกป่าครับ โอ้ อืม อ่ะดูครับโซ่อยากลองดึงดูเป็นไง โอ้โห หนักนะคุณ นี่โซ่ช้างงาเลยนะ รับประกันได้เลยว่า ถ้าโซ่เส้นนี้ภายในปีสองปีนี้ ไม่มีขาดนะครับ หมายถึงล้ามช้างตกมันได้สบาย เพราะมันใหญ่นะ จำได้ว่าซื้อประมาณ แปดพัน มั้ง ซื้อมาให้เจ้ไพบูลย์โดยเฉพาะ
ฝั่งนี้ให้
เออหัวแตกหัวแตกคุณจะเข้าไป เดี๋ยวเขาจะฟาดลงหัวแตกนะ
ไม่ได้จะฟาดหัว อืม
ผูกอยู่แถวเนี้ยนะไม่เกินถ้าผูกเดือนหนึ่งนี่คือ ถ้าพูด พูดพูดเล่นๆนะครับ
อ้วนเหรอ
ช้างมาป่าหายนะผม เนี่ยจากโลกๆนะฮะประมาณนี้แหละ เสร็จต้นไม้ก็จะ เริ่มยืนต้นตาย
เด็กกลับบ้าน มากลับบ้าน
แต่นี้ไม่ใช่โซ่เรือนะ โซ่เรือเนี่ย มันจะดังแบบ มันดังแปลกนะมันดังดังใสอะ แล้วก็ข้อมันจะห่างๆนะ โซ่เรือจะทนนะ ที่ชอบไปซื้อโซ่เรือเพราะว่า เออ มันโดนน้ำทะเลมันยังไม่ค่อยกัดกร่อนนะเกรดมันจะดีกว่า นะผมผมในความคิดผมนะ แม่ก็คิดคิดเหมือนกันไหมมันเป็นโซ่โซ่สมอเรือ ใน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 ความคิดนะเราก็คงคิดว่าเอ๊ะขนาดมันอยู่น้ำทะเลมันยังสึกกร่อนยาก พอมาเอาใช้กับช้างควานช้างก็พูด เป็นเสียงเดียวกันว่า โซ่อะไรนี่โซ่เรืออู้ทน พูดประมาณนี้ แล้วก็จะไปหาซื้อมือสอง โซ่เรือ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะฮะผมเมมชื่อว่าโซ่เหมือนกัน บอกว่าควานเสือเห็นบ่นอยากได้โซ่มาหาซื้อแถวท่าเรือหรือว่าแถว เอ่อ ไอ เขาเรียกว่า chiang กงครับ chiang กงเยอะแยะ ตอนแรกว่าจะเอาของบัวต้องใช้ โซ่นี้นะครับ โซ่เรือห้างไอ้โซ่เรือนะ โซ่เรือ บรรทุกสินค้า ข้อหนึ่งนี่หลู่เหลืองกระเบื้องลาว เสร็จจากคลิปนี้ก็จะเอาอุ้มบุญเอ้ย นาโนอาบน้ำกับบัวบาน เอา ไปให้
หมาตายไม่ใช่ไม่ใช่
อือกลิ่นหมาตาย
นี่นี่นี่มาตายอยู่นี่ผมบอกใครอะ
อืม
ไม่ใช่มันเล่นอีกแล้วเหรอ
ไหนอะ
นั่นน่ะ
มี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เล่น
ไม่ไม่กลิ่นมันมา เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ
แม่นแล้วนี่เก่งแล้ว
ฮะมันเกิดอีกแล้วเหรอ มันน่าจะเกิดอีกนะเพราะว่ากลิ่นมันมา
เออมา มาตายอยู่นั่น
ไม่งั้นกลิ่นมันไม่มาอย่างเงี้ย
เออแต่เข้ามาเห็นเลย
เอาเหรอ
อืม
แต่ดูจากคำว่าโซ่เนี่ยก็ทนนะครับไม่ว่าจะเป็น
แม่นแล้ว
เหล็กหรือเป็นคนนะฮะ ทนเหมือนกัน มองมีมีมองแรงนะ ใช้งานหนักเท่าไหร่ก็ก็ทนนะ คุณเล่นคุณเล่น ของบัว ของบัวถ้าเป็นโซ่ฮะไอเรือขนส่งสินค้านี่ จอยพอจอยพอดีครับ คงจะไปไหนไม่ได้นะ
แม่นแล้วนี่ค่อยไก่ นี่ นั่นแหละ
ใครมันเกือกวะ
นี่
มาตูมเหรอ รอบนี้เสืออาบน้ำนะ
เหมือนตัวมันไม่เกือกอยู่แล้วเหรอ เอมมี่ดีกว่าเฮ้ย เอมมี่มาเอมมี่มา
หัวหน้าหัวหน้ากี้
เนี่ย ต้องไปเกียกมาแน่ๆเลย
ไปเกียกมากแล้ว
เพราะว่ากลิ่นตามมาขนาดเนี้ย
ตอนน้ำมันไม่ได้กินเนาะ
ใช่ ตัวไหนสารภาพมาซะดีๆ
คุณพี่พึ่งสวัสดี คุณแม่พึ่ง เอ่อโซ่กะเหล็กล่ามเสือได้เหมือนกัน อ๋อ ใครกิ่งวะมิมี่เปล่า อืม นู่นเอมมี่อยู่ข้างหน้านู่น
โอ้ซึกมีมีเหลียวแรงกว่าเสาอยู่
เออได้เดินได้อยู่ป่า
ตึก เดินมาหลาย
เอ๊ขาไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยบุบนะครับ สงสัยไม่ค่อยได้เดิน
หรือว่าเจ๊ไปเกือก
หนังเท้าก็เลยบางผู้ดีผู้ดี
หรือว่าเจ๊ไปเกือกมาวะ กินอยู่กับเจ๊นี่แหละ
ไม่ใช่กินอยู่กับเจเลยไง เฮ้ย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 
ใจเขาเด้อ
โตมโตมโตม มาโตมมาโตม มาโตมมาโตม
มามามา
มาโตม
หัวไปไปใส่เฮ็ดไปเด็กดีกว่า คอยบ่มีอะไร
เนี่ยกลิ่นมา ต้องมีตัวไหนสักตัวแหละ
ภาพชัดเสียงชัดดีไหมเนี่ยชัดไหม
ก็ก็มาอยู่บ่อขยะนี้
เกี่ยวไหม
แล้วมันไปไอ้นี่เร็วแท้
โอ้ก็จมูกเขาดีกว่าเราอะเนาะ เนี่ย
หรือว่า
แปลแบบเป็นกลิ่นอายของ
หรือว่ากลิ่นอื้อเจ๊
สมัยก่อนเลยอะสมัย ขี่ช้างเสร็จขี่เข้าป่า ไปหาที่ผูกในป่าไปหาหญ้า เนี่ยเขาเขาผูกช้างเขาจะผูกขยับไปเรื่อยๆครับเอาวันนี้ผูกตรงนี้ใช่ไหมเสานี้ อ่าต่อไปก็ผูกต้นไม้นี้แล้วก็ผูกวนไปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปไปเป็นกลุ่มนะ พาช้างไปกินหญ้าตอนเย็น อ่าที่แถวชลบุรีครับก็จะมีต้น กระถินนั่นกระถินป่ะเขาเรียกกระถินนะคนไทยอ่ะใช่ไหม ไทยภาคกลางเรียกกระถิน ของเราเรียกต้นเกษตร ผักเกษตร ช้างก็กินนะแล้วก็ เนี่ยหญ้าที่ถิงเอามาขายแหละ อยู่อยู่ที่พัทยาเยอะ
คอมลิคอม
อ่า เอมมี่อยู่นู้นเอมมี่นะ นู่นเอมมี่
ได้ละสมุนเฮา
เด็กๆเด็กๆเด็ก
ไปกินไก่เสียไว้
ไปไปเนาะเนาะ
ๆนู่น
โอ้โหน้ำ
อยู่ในน้ำ
ไปเล่นน้ำเลยมา
เด็กๆกลับบ้าน
ตรงนั้นไม่ใช่ที่เล่นน้ำของทองเพชรนะ เป็นที่เล่นน้ำของผู้จัดการนะครับ
เด็กๆ
ไอ้ยะ ก็มันคนละโหมดอะครับ ช้างน่ะหัวขี่ก็อีกโหมดหนึ่ง เสือขี่ก็อีกโหมดหนึ่ง
ยิงค่าคาเลย แม่ตัวคาหลับ
เดี๋ยวกันรุด
ขาหลังฝั่งซ้ายนะเลย กำลังฝั่ง
ทำไมเดินแปลกๆวะ
ไม่แปลกเรามองเห็นข้างล่างไง
ก้อนหินเลย
มองเห็นข้างล่างแบบดิน นะฮะ มันจะมีก้อนดินอยู่ก้อนก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ตรงขา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดินคือบางเลยวะไม่ได้ปู
แมนอยู่นะปูน ดินบาง เขาเรียกว่าปรับปรับสภาพตามการตามความเป็นอยู่นะครับ ถ้าเดินบ่อย ก็จะหนา เหมือนเราแหละ เราเดิน
เหมือนหน้าเพื่อน
มันหน้าเหรอไม่ใช่หน้าผมไม่เกี่ยว เหมือนเรานะครับเดิน ใส่รองเท้าตีนก็บางนะครับ แต่ สำหรับบาง ชนเผ่าเนี่ยนะเขาไม่มีรองเท้า เขาหนามาก ร่างกายไม่ค่อยได้ใส่เสื้อเลย หนาหนาหนา โอ้พันหนึ่งร้อย สามสิบสี่คนมาตาม เจ้ลำพูน กลับบ้านนะครับ พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านมาตามเจ้ลำพูนกลับบ้าน
ช้างตัวใหญ่ เห็นช้างตัวใหญ่ไหม
ไม้ไม้โน่ทั่วมาดินี่วะ
ฮะ
ไม้โน่
อยู่ใส่
โอ้ช้างตัวใหญ่
อ๋อ
ใครขี่หมา ใครขี่หมา
เฮ้ยโอ้โหทางฮึบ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 
หมาเหรอขี่หมาเหรอนี่ขี่ช้างนะ
มามาเขียนมาเขียนแล้ว
โอ้ตกใจ พี่พาตกใจเหรอ โอ้ my god โอ้ตื่นเต้น
โอ้โหตูด
อืม
โอ้โห
น้องหมาตัวนี้ชื่ออะไร
ควายในตำนานขี่ถึงบ้านเร็วกว่านี้นะบอกกันเลย
ตกใจอะไรเหรอ
แค่
เสียง
สิบสิบนาทีถึงบ้านครับ
อ๋อตกใจ พี่หมาชื่ออะไรคะพี่หมา
ต้องดูแลนางหน่อยครับ เพราะว่า โอ้ชุ เขาว่านางกำลังท้องกำลังไส้
พี่หมาชื่ออะไรคะพี่หมา
กำลังแพ้ท้องครับผม
สงสัยแพ้ท้องนะครับ ปีหน้าเจอกันครับลูกช้าง
ตอง
ปีนี้แหละสิ้นปี ไม่ ไม่ไม่พฤศจิกาธันวาก็ มกรากุมภา มีนานี่น่าจะไม่มีสิทธิ์ถึงนะมีนาเพราะมันจะครบสองปีแล้ว
เอมมี่หลุดเอมมี่หลุด
ประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เสื้อเนี่ยแต่ยัง
ยี่สิบสามเสื่องเดือนมีนา
ไม่น่า เจ้า มันออกมกราคมผ่านเลย
นาดูช้างเล็ก
ถ้ายี่สิบเดือนก็
ออกทัดบ่าย
ธันวาครับ ถ้าสิบเก้าก็
อ่า
พฤศจิกา
เอาเรามาดูช้างเล็กเลย
อุ้ย
ไงพี่นาโน พี่นาโน
อุ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วเออเออเออ
เป็นหมาเหรอลูก
อ้าว ยางรถ พาเจ๊ไปซ้ำเขานะ เอา น่าจะทองแล้วเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปแอนตาซาวให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ